ไปหยิบใหม่อีทีที่ เราหยิบเราหยิบเอง
ไอ้ปลอมไอ้ปลอมแสดงเฉยอ๋อ มาโดราเบ้ย
ด้านนี้ใช่ไหม นึกว่าด้านโน้น ตัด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  สวัสดีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดอะไรนะกดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดเลิกติดตาม กดติดตามด้วยนะครับไม่ใช่เลิกติดตามนะติดตามกันชมชมเยอะๆแล้วบอกเลยนะอันนี้อยู่ที่ อี พี สอง อี พี หนึ่งลำ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
อี พี สอง พูด พูด
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
พูด กดกระดิ่งไม่ต้องกด กดกระดิ่งกดจะได้แจ้งเตือนไปให้น้องๆเมื่อทุกคน น้องๆ ว่าเติ้ลนั้นคนท่ายัน กล้องชัดไหม
ชัด ดูดาว
ชัดแค่ไหน
ชัดมากดิ
มากมาย
มาแล้ว
มากที่สุดไหม
ไม่รู้
ขอดูหน่อย
เฮ้
งูเยอะนะอย่างเยอะนะ จกกับจก ว้าเมื่อกี้เราไปรำไอตาไข่ดูตาไข่บอกเล็กแล้ววะไม่บอกนะยังมีคนไปซื้อแล้ว ถ้าอยากบอกไปดูในเฟซบุ๊ก ตัวบ้าบอทำถูกความรักไม่มีในโลกนะ
เมื่อไหร่จะจบ
แต่ความจริงนั้น อยากจะบอกว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็มารำโนราจึงแสดงเครื่องวัฒนธรรมไทยก็วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อ ก็ วันนี้มีโนราไทยเรียงที่ไหนเนี่ยไม่ได้ไปดูนะ ก็กราบอภัยเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปท่า ทาโร่นะครับ จบนะครับจบเลย